แวะแวะ เมฆเอ้ย พามาดินสระน้ำเลยพี่น้อง สระน้ำหน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง ดอกบัวของพี่น้อง กำลังงาม ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แหมที่น้ำตัวเปียก ตูตาตูตู อะตาตาตาอะตาตาตา หัดแวะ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  แวะ ทิม ทิม อย่าชี้ตา อย่างปลาหางยุงปลากัดผมเลยพี่น้อง กินหลากบัวแล้วมันย้ายแล้ว หัน อย่าอย่า ไป ฮะ หยอกน้องนะลูกลูก หัวโดน อืม เอาสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนเต็มรถพี่น้องเอ้ย
เอามวยเต็มที่บ่เบิ่งทางวันแมันบ่มื้อนี้ค่ะ
อัดปลากระป๋อง
<laughs>
มื้อนี้ก็สิพากันไปลิ้นนั่นเด้อพี่น้องเด้ออันน่ะ
ไปเฮือนพอจ้าไปเฮือนพอเท่า
ปากซองเนาะปากซองละหาน้ำ
ได้นาสาวนี่แหละ
ไปเที่ยว
ปากซองละหาน้ำไปเฮือนน้องสาวเพิ่น
เอออาศัยนา
ไปยาม
เด้อพี่น้องเอ้ยตัวเฮือนแม่หนุ่มโตที่ไป
นาสาวเราแหละเราพาไปนาสาวก็ได้
ให้บักละคือแนวค่ะ
ตั้งหา
จะแม่นเรา
งานศพแหละพี่น้อง
เด้อตั้งหาเฮาก็ได้เติม
จะแม่นเราจบเราหู้
พอดีเอื้อยเพิ่นมากับบ้านแต่ไทยเนาะคือป้ามนเลยพี่น้องก็อยาก
น้ำมันให้เพิ่น
ไปยามน้องนุ่ง
แม่นเราจบให้เพราะแต่หลาน
อ่ะ
พาสาวพานางมนไป
บอก
ปากซองเนาะ
ไปยาม ข่อยก็ขอบใจคือกันแหละเป็นรถเป็นร้านกับเป็นน้ำมันคือเก่าแล้ว
รถ รถมือนี่ก็รถแม่เฒ่ามวยเด้อพี่น้องเด้อป้าไปเนาะ
ใจละลาย
บอก
มือบ้านนี่รถนั่งแปลงรถนี่รถนั่งมวย
<laughs> ได้ขี่รถคู่คัน
โอ้เจ้าคักเนาะเปลี่ยนกันขี่คู่มือ
เออ
เปลี่ยนกันขี่ป้า
สบายอะไร
เปลี่ยนกันขี่คู่มือพี่น้องเอ้ย
คนเช้ารวยขนาดเนาะ
เออก็น้าสาวก็มีแต่ผู้มีรถเฮ้ยสะ
เออ
บ่อึดถึงคนบ่อึดรถขี่
เบิดแต่ผู้มีรถ
บูรถขี่เนาะ
เปลี่ยนรถขี่
อาศัยเพิ่นนี่แหละ
เปลี่ยนคันขี่ตลอด
มือก่อนรถพะวง
รถแม่น้อย
ใจดอกที่เจ้าซื้อไว้
จะไว้จะพออยู่ได้นี่นะมือก่อนนี่รถเก่าอะนะ
ซื้อไว้จังหวะ
เออไอ้อุ้ย
แต่อุ้ย
เออ
มาเอาหน่อยมาในเกือบรถกูคันเลยได้สมวย
โอ้ย
เออ
เอ้ย
เนาะเมฆอันนี้แหละก็คนมีบุญหล่นยังก็ได้ขี่แล้ว
แม่นบ่
วีโก้รีโวฟอร์ดเลนเจอร์ได้ขี่บัสรถตู้ก็ได้ขี่
เออ เออรถตู้ยังขี่แล้วก็ถ้าเราขี่รถแวนนะเดี๋ยวนี้
กู้ เอออาจจะได้ขี่รถแวนเนี่ยครับ
ยังเรือแวนอ่า
ซื้อลอตเตอรี่ก็เอารถแวนมาขี่
แมนแมนฟอร์จูเนอร์แล้วเนาะ
เออ ยอมแล้วน้องเมฆเนาะ
เอ้ยมันขนาดนี้เลยเนาะนี่อ้นเออเย็นเย็นนี่
อ่าสบายดีพี่น้องนะบางคน
สบายดีจ้า
ไปดีพี่น้อง
เออ
ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่า
สบายดีพี่น้องไปเที่ยวเด้
ความสุขหลาย
เออ
อมานี่เด้อ น้องสาวพาไป
ไปบ้านพ่อพี่น้อง
เออ เรื่อยมอน มีเม่นมาถามมันคอย
วันนี้ก็แวะปั๊มปตทนะพี่น้องเด้อแวะซื้อ
กาแฟไม่ซ้อนพี่น้อง
อเมซอน
มีของคนขับรถ ของแซลมอน ของกาน่า
อ้ายปลาครับพี่น้อง อ่าอยาก อืมอยากเห็นแบบนี้แหละกันนะกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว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 เจอกัน
เอามาแวะซื้อผักหอมต่อเลยพี่น้อง ไปใส่ ลาบเป็ด กินลาบเป็ด แวะตลาดจ้า
โอ้
อยู่ทางใดได้พักนี่เนาะ บ่ได้เคยเข้าจักเทื่อได้ตลาดอัน
เขาสิเริ่มเก็บแบบที่
พี่ทางพี่พี่น้อง มีหอมรวมบ่
หอม
ซื้อหอมรวมแน่
หอมรวม
ผักหอมรวมนี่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  เหี่ยวกันเลยเนาะ
หอมสามปัญหาเลย
อ่ะเอาใส่น้ำกันนี่นะ หมักแตงเลย กองหนึ่งหรือสองกองใช่ หมักถั่วมัดหนึ่ง อืมถั่วดิน ข้าวคั่ว
พอบ่ใส่ดิ
มะเขือป่นเด้
เด้นี่
นี่เอารสดีนี่ไปใส่ต้มใส่แกง อืม อืม อืมแม่นแหละ ค่ะ อ่าได้มากุ้งให้ลูกชายละ อืม ซื้ออุปกรณ์น้ำปูน้ำปลาเขาคือสิมีอยู่ดอกตัวนี้ โอเคพี่น้อง เราก็ได้อุปกรณ์พักมีซีซ้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อออกไปแล้วบัดนี้ เพื่อนเพื่อนแม่หนุ่มพุ่นละจ้า โอ้แม่หมอนพี่น้อง แม่หมอนเด้อจ้า อืม ปีกไก่ ขายตัวเลย เบิ่งก่อน
ไปละ
อืม
เขาก็มาหุ่มเลยพี่น้อง แม่ก็
ขอบใจ ปลาโดนี่สิบพัน สิบพันแซ่บเมื่อทานสิบพัน
เอาเอาอีกสิบพันพอดีโลด
โอ้ยเอา เอา ซอยแม่ค้าพี่น้องเอ้ยเอาเอา ไปไปเอาเอาเฮงๆมันมาเลย โอ้ยซื้อป้าย
ของวงเพิ่นอันก็ชื่อซอยอันนี้พ่อเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่า
ตอนนี้ก็ฮอดปากซองเด้อพี่น้องเด้อผมเนาะ
ร้านขายเครื่องใส่ละอดร้านได้อด
นี่สนอยู่นี่แหละ นี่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 ตัวนี้นี่เออหันไปเกิดส่งเป็นยอ
หาส่งหานางโน
อันนี้ว่าบอลเอ้ยมอนว่าว่าตอนนั้นคิงจะมาอยู่
เออคิงอยู่ที่นี่แหละพวกมัน
เออ
เด้อพี่น้องเด้อ มาหน้าเอ้ย นอนในรถเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนปิ้งไก่นี่ก็ได้ซื้อมาแล้วก็ซับพอดีเลยพี่น้องเอ้ย สู่กันกินเนาะ
คุณไปยืนทางคุณเลยจะเห็น ไก่รักษาหมูสีเสบเป็นยัง
ผู้หนึ่งครับไปแล้วบ่ผู้หนึ่งอ่ะกลับแล้วบ่
มันออกตลาด ไปนั่งรถเจ้านะ เที่ยสถานที่ดำเอาออกพัดลมค่ะ
บ่แม่เอานี้
เก็บนะ
สาว เย็นเนาะทำไมเนาะ เย็นอะไรก็อยู่ได้เนาะ เย็นแบบนี้คุณมือก็แบบ
อืม
เย็นนี่ตาราง
ตอนเด็กหน่อยที่เต็ม
ตารางสูง
เพื่อนสูงเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนสองสั้นเนาะ
หนักนะเพื่อนเราสูง
แม่ทำหัวเพิ่นกับ ปั้นข้าวจี่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เพิ่นก็จัดให้เนาะน้องชายตัดตำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวน้าบ่าวเนาะ เป็นเลือดแปลงแล้วก็เหล้าเบียร์เด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตามพี่ตามคองเนาะไอ้น้องมายาม ก็จูดธูปเด้อพี่น้องเด้อขอบ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ ไปเอาหลานออกมาซะเฮ้ย
ลูกไหวนะแม่บ่ายพ่อเฒ่าไม่เฒ่าลูก เออ ไหวแล้ว พ่อเฒ่าใต้ไม่เฒ่าน้อยเด้อ
อ่ะโอเคบัดนี้พี่น้อง พากันนอนสามลาบเด้อพี่น้องเด้อ น้องลงกันนอนแล้ว นี่ แม่เพิ่นก็ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย